小朋友们大家好 สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ我叫จอยเหล่าซือครูจอยค่ะ และจอยเหล่าซือก็อยากให้เด็กๆทุกคนเรียกคุณครูว่าจอยเหล่าซือ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันนะคะ เกี่ยวกับคำทักทายค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ ฟังเพลงกันจบแล้วนะคะ ในเนื้อเพลงจะมีอยู่สองประโยคค่ะ ประโยคที่หนึ่งคือหนีเหา ประโยคที่สองก็คือหนีเหามาวันนี้เรามารู้จักคำว่าหนีเหากันนะคะคำว่าหนีเหาแปลว่าสวัสดีค่ะ เราสามารถใช้คำว่าหนีเหาได้กับทุกๆคน เวลาเราเจอเพื่อนเราก็จะบอกว่าหนีเหาเวลาเราเจอคุณครูเราก็จะบอกว่าเราซื่อหนีเหาหรือเราจะพูดว่าเราซื่อเหาก็ได้นะคะ เด็กๆมาพูดพร้อมกันค่ะหนีเหาเก่งมากค่ะ อีกครั้งนะคะหนีเหาเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ถ้าเด็กๆเจอคนคนนี้ เด็กๆจะพูดว่าหนีเหาหรือเหล่าซื่อเหาหนีเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะเหล่าซื่อเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะหนีเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะเหล่าซื่อเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะหนีเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะเหล่าซื่อเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะเหล่าซื่อเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ คนนี้ล่ะคะหนีเหาเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ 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 เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำถูกเยอะหรือเปล่า หมั่นทบทวนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ 再见。